เรื่องเล่ารอบกองไฟของพรานจันทร์กับหลานสองคน ความมืดโรยตัวลงมาปกคลุมหมู่บ้านกลางหุบเขาอย่างรวดเร็วและเงียบงัน ราวกับมีใครมาสะบัดผ้าคลุมกำมะหยี่ ฤดูหนาวปีนี้ช่างเยือกเย็นเสียเหลือเกิน ความหนาวเหน็บไม่ได้มาพร้อมกับสายลมเพียงอย่างเดียว แต่มันแทรกซึมอยู่ในทุกอณูอากาศ ซึมผ่านผนังไม้ของกระท่อมในหมู่บ้านที่ไร้แสงไฟฟ้าแห่งนี้ เมื่อตะวันลับขอบฟ้า โลกก็ตกอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ แสงดาว และแสงไฟจากตะเกียงกับกองไฟเท่านั้นที่เป็นเพื่อนคู่ใจในยามค่ำคืน กระท่อมไม้หลังเล็กของพรานจันทร์ตั้งอยู่นอกชานหมู่บ้าน แสงตะเกียงน้ำมันก๊าซที่จุดไว้ข้างในส่องสว่างเรืองรองออกมาจากช่องหน้าต่าง แลดูเหมือนดวงตาที่อบอุ่น ซึ่งกำลังเฝ้ามองราตรีกาลอันหนาวเหน็บ ภายนอกกระท่อม กองไฟกองใหญ่ที่ก่อขึ้นอย่างชำนาญกำลังลุกโชน เปลวไฟสีส้มแดงเต้นระริกเลียกลิ่นท่อนฟืนแห้งสนิท ส่งไออุ่นแผ่ซ่านออกมาเป็นวงกว้าง ขับไล่ความหนาวเย็นและความมืดมิดให้ถอยห่างออกไป สร้างวงล้อมแห่งความอบอุ่นและความปลอดภัยขึ้นมาบนพื้นดิน เงาตะคุ่มของคนสามวัยเต้นระริกไปมาตามจังหวะการเลียเล็มของเปลวไฟ พรานจันทร์ ชายชราวัยล่วง 70 ปี ผมสีดอกเลาและรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าที่เป็นเหมือนแผนที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตการผจญภัย กำลังใช้ไม้เขี่ยฟืนท่อนใหญ่ในกองไฟให้ลุกโชนยิ่งขึ้น ประกายไฟแตกกระจายลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนฝูงหิ่งห้อย ข้างๆ กันนั้นคือหลานรักทั้งสองคน แก้ว เด็กหญิงวัย 10 ขวบ ผู้มีแววตาเปี่ยมด้วยความสงสัยและความคิด เธอนั่งกอดเขามองเปลวไฟอย่างเงียบๆ ราวกับกำลังค้นหาเรื่องราวบางอย่างในนั้น ส่วนกล้า เด็กชายวัย 8 ขวบ ผู้มีแววตาซุกซนและใฝ่ฝันถึงการผจญภัย กำลังใช้ไม้เล็กๆ เขี่ยดินเล่นอย่างอยู่ไม่สุข ความคิดของเขาวิ่งวนอยู่กับการผจญภัยในป่ากว้าง เสียงฟืนประทุดดังเปรี้ยๆ เป็นครั้งคราว ผสมกับเสียงจิ้งหรีดและแมลงกลางคืนที่บรรเลงเพลงขับกล่อมป่า ทั้งสามคนนั่งเงียบๆ ซึมซับความอบอุ่นจากกองไฟอยู่ครู่ใหญ่ ความเงียบในชนบทนั้นไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ ตาจ๋า แก้วเป็นคนทำลายความเงียบขึ้นก่อน เสียงของเธอใสเหมือนระฆังแก้ว มองไปบนฟ้าสิ สวยจังเลย ทุกคนแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเบื้องบน คืนนี้พระจันทร์ปรากฏเพียงครึ่งเสี้ยวบางๆ เหมือนมีดเงินที่ปักอยู่บนผืนผ้ากำมะหยี่ แต่กลับสาดแสงนวลสว่างไปทั่วหุบเขา ท้องฟ้าที่ปราศจากแสงไฟจากเมืองใหญ่รบกวนนั้น มืดสนิท เปิดโอกาสให้ดวงดาวนับล้านดวงได้อวดโฉม ส่องแสงระยิบระยับพร่างพราวราวกับเพชรเม็ดงามที่ใครบางคนนำมาโปรยไว้ บางดวงส่องแสงนิ่ง ๆ บางดวงก็กระพริบวิบวับ จริงด้วย สวยมากเลยตา กล้าพูดเสริมพลางชี้มือขึ้นไป เหมือนเรื่องที่ตาเล่าให้ฟังเมื่อคืนเลย ที่ตาบอกว่าดวงดาวคือตะเกียงของเทวดา แล้วทางขาวๆพาดผ่านนั่น คือทางช้างเผือกใช่ไหมตา พรานจันทร์ยิ้มอย่างเอ็นดู ใช่แล้วหลานรัก นั่นแหละทางช้างเผือก เป็นแม่น้ำบนสวรรค์ยังไงล่ะ เขารู้ดีว่าค่ำคืนที่เงียบสงบและอบอุ่นเช่นนี้ เหมาะที่สุดสำหรับการเล่าเรื่องราวในอดีตให้หลานๆฟัง เมื่อคืนสนุกมากเลยตา แก้วขยับเข้าไปใกล้ตามากขึ้น ไออุ่นจากกองไฟปะทะใบหน้าจนแดงเรื่อ วันนี้ตาเล่าเรื่องเก่าๆให้พวกเราฟังอีกได้ไหมจ๊ะ เอาเรื่องที่ตาเข้าไปในป่าตอนหนุ่มๆน่ะ ใช่ใช่กล้าตบเข่าฉาดใหญ่ทำท่าตื่นเต้น เอาตอนที่ตื่นเต้นๆนะตา ตอนที่ตาเจอเสือหรือสู้กับหมีก็ได้ พรานจันทร์หัวเราะเบาๆในลำคอ ดวงตาหรี่ลงขณะมองเข้าไปในเปลวไฟที่กำลังเต้นระริก ราวกับภาพในอดีตกำลังฉายชัดขึ้นในนั้น ใจเย็นๆสิไอ้หลานชาย เรื่องของตามีเยอะแยะ ได้สิ วันนี้ตาจะเล่าเรื่องสมัยที่ตายังหนุ่มแน่น เรื่องมันเกิดขึ้นในฤดูแล้งของปีหนึ่ง ที่แห้งแล้งที่สุดเท่าที่ตาเคยเจอมาเลยล่ะ เด็กทั้งสองตาโตเป็นประกาย ขยับตัวเข้ามาใกล้กองไฟมากขึ้น ตั้งใจฟังอย่างใจจดจ่อ เรื่องเล่ารอบกองไฟกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีก่อน ตอนนั้นตาก็อายุราวๆ 25 ปี กำลังหนุ่มกำลังแน่นเลยล่ะ เพื่อนซี้ของตามีอยู่สองคน ชื่อไอ้อินกับไอ้ยอด พวกเราสามคนเติบโตมาด้วยกัน รู้ใจกันทุกอย่าง แค่มองตาก็รู้ว่าคิดอะไร พอถึงฤดูแล้งทีไร พวกเราก็จะชวนกันเข้าป่าหาของป่ามาขายเป็นประจำ แต่ฤดูแล้งปีนั้นมันพิเศษกว่าทุกปี อากาศมันร้อนระอุเหมือนเตาไฟ ฝนไม่ตกมาหลายเดือน จนลำห้วยบางสายแห้งขอดเหลือแต่กรวดทราย แผ่นดินแตกระแหงเป็นลายแทง แต่สิ่งที่พวกพรานป่าอย่างพวกตาชอบที่สุดในฤดูแล้งก็คือผึ้งหลวงนี่แหละ เพราะช่วงนี้ดอกไม้ป่าจะพากันออกดอกสะพรั่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะโรยรา น้ำหวานจากเกสรดอกไม้จะเข้มข้นและหอมหวานที่สุด ทำให้ได้น้ำผึ้งเดือน 5 ที่มีคุณภาพดีและราคาแพง เช้าวันนั้น พวกเราเตรียมตัวกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง การแต่งตัวของพวกเราก็ง่ายๆ ตาใส่เสื้อม่อฮ่อมสีเข้มกับกางเกงขากวย มีผ้าขาวม้าผืนเก่าคาดเอวไว้ เหน็บมีดพร้าเล่มใหญ่ที่ลับจนคมกริบ ส่วนไอ้อินกับไอ้ยอดก็แต่งตัวไม่ต่างกันนัก เราต่างสะพายย่ามใส่ข้าวห่อใบตอง กับน้ำในกระบอกไม้ไผ่ เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางทั้งวัน เราเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงฝีเท้าของเราย่ำไปโดนใบไม้แห้งที่ทับถมกันหนา จนเกิดเสียงดังกรอบแกรบไปทั่วป่า กลิ่นดินแห้งๆ กับกลิ่นอายของต้นไม้ที่โดนแดดแผดเผาจนร้อนระอุลอยอบอวลไปทั่ว แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นลำๆ อากาศร้อนจนเหงื่อไหลไคลย้อย แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อ การเดินป่าต้องใช้ความอดทนและช่างสังเกต การหาผึ้งหลวงไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องคอยสังเกตฝูงผึ้งงานที่บินไปตักน้ำตามโป่งดิน หรือลำห้วยที่ยังพอมีน้ำขัง แล้วแกะรอยตามทิศทางที่มันบินกลับรัง หรือไม่ก็ต้องเงี่ยหูฟังเสียงผึ้งที่บินกระหึ่มอยู่บนต้นไม้สูง ซึ่งต้องอาศัยโสตประสาทที่ฝึกฝนมาอย่างดี เงียบก่อน ตาบอกเพื่อนๆ พลางทำมือเป็นสัญญาณให้หยุด เรายืนนิ่งกันอยู่ครู่ใหญ่ ปล่อยให้เสียงของป่าไหลผ่านเข้ามาในหู ทางโน้น ไอ้ยอดชี้ไปที่ต้นยางสูงใหญ่ลิบๆข้าได้ยินเสียงมัน หึ่งหึ่งอยู่ทางนั้นแน่ๆ พวกเราค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ และก็เป็นจริงอย่างที่มันว่า บนคาคบไม้สูงเกือบ 20 เมตรจากพื้นดิน มีรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่เท่ากระด้งฝัดข้าวเกาะอยู่ มันใหญ่มาก ใหญ่จนพวกเราสามคนมองหน้ากันแล้วยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ฝูงผึ้งนับหมื่นนับแสน บินเข้าออกรังเป็นม่านสีดำทะมึน งานช้างเลยว่ะคราวนี้ ไออินพูด พลางเลียวริมฝีปากแห้งผาก ได้รังนี้รังเดียว พอใช้ไปหลายเดือนเลยนะ พวกเราเริ่มเตรียมการทันที เราหาใบไม้สดและเถาวัลย์แห้งมาทำคบไฟ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าทอน เพื่อใช้ควันไล่ผึ้ง เราวางแผนกันว่า ตาจะเป็นคนปีนขึ้นไป เพราะตาคล่องแคล่วที่สุด ส่วนไอ้อินกับไอ้ยอด จะคอยและเตรียมภาชนะใส่น้ำผึ้งอยู่ข้างล่าง แต่ในขณะที่ตากำลังจะเริ่มปีนขึ้นไปนั้นเอง จมูกของไอ้ยอดก็ขยับฟึดฟิต เฮ้ย พวกเอ็งได้กลิ่นอะไรไหม มันถามขึ้น สีหน้ามันดูไม่ค่อยดีนัก พวกเราหยุดชะงัก แล้วสูดหายใจลึกๆ มันเป็นกลิ่นไหม้ กลิ่นควันไฟจางๆ ที่ลอยมาตามลม และลมที่เคยสงบนิ่ง ก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับหอบเอาความร้อนที่ผิดปกติมาด้วย กลิ่นควันไฟเริ่มรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว จากแค่กลิ่นจางๆ กลายเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ที่แสบจมูก ท้องฟ้าทางทิศใต้ที่เราเดินผ่านมา เริ่มเปลี่ยนจากสีฟ้าใส เป็นสีเหลืองขุ่นมัว เหมือนมีใครเอาดินโคลนไปป้ายไว้ ขี้เถ้าสีดำละเอียด เริ่มร่วงหล่นลงมาเหมือนหิมะสีดำ ไฟป่า ตาตะโกนบอกเพื่อน เราสามคนมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก ฤดูแล้งแบบนี้ ไฟป่าเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด มันสามารถลุกลามได้เร็วอย่างไม่น่าเชื่อ บนเชื้อเพลิงชั้นดี อย่างใบไม้แห้งที่ทับถมกันมานานหลายเดือน เสียงแตกประทุของต้นไม้ที่ถูกไฟเผา เริ่มดังใกล้เข้ามา มันดังเหมือนเสียงกระดูกที่กำลังแตกหัก ผสมกับเสียงคำรามต่ำๆของเปลวไฟ พร้อมกับเสียงวิ่งแตกตื่นของสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่หนีตายกันอลหม่าน เราลืมเรื่องรังผึ้งไปสนิท ในหัวมีแต่ความคิดเดียว คือต้องหนี ต้องหนีไปทางทิศเหนือ ไปยังลำห้วยใหญ่ที่เรารู้ว่ายังมีน้ำอยู่ เราสามคนวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ควันไฟหนาทึบทำให้หายใจลำบากและแสบตาไปหมด ความร้อนระอุไล่หลังเรามาติดๆ เหมือนลมหายใจของปีศาจ เสียงเปลวไฟที่ลุกท่วมยอดไม้ ดังราวกับเสียงคำรามของสัตว์ป่าที่เกรี้ยวกราด เราวิ่งฝ่าดงไม้รกทึบ โดยไม่สนหนามเกี่ยว หรือกิ่งไม้ที่ขีดข่วนตามร่างกาย จนกระทั่งเราวิ่งทะลุแนวป่าทึบออกมาเจอลานหินโล่งๆ แห่งหนึ่ง เราหยุดหอบหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อน แต่ยังไม่ทันจะได้พัก แฮ่ ฟืด ฟืด เสียงขู่คำรามอันน่าขนลุก ดังขึ้นจากพุ่มไม้เบื้องหน้า เราสามคนสะดุ้งสุดตัว และหันไปมองเป็นตาเดียว สิ่งที่ปรากฏตัวออกมาจากเงามืดของพุ่มไม้ทำให้เราถึงกับยืนตัวแข็งทื่อ มันคือหมูป่า ไม่ใช่หมูป่าธรรมดา แต่มันคือไอ้ทอก หมูป่าโทนตัวผู้ขนาดมหึมา ที่พรานในหมู่บ้านต่างร่ำลือถึงความดุร้ายและขนาดตัวของมัน ตัวมันดำมะมืม ใหญ่โตราวกับควายรุ่นๆ ขนแข็งๆ ตั้งชั้นเหมือนลวดหนาม ดวงตาแดงก่ำลุกวาวจ้องมาที่เราอย่างเกรี้ยวโกรธ เขี้ยวโค้งยาวสีขาวงาช้างโผล่ออกมาจากริมฝีปากของมัน ดูน่ากลัวยิ่งกว่ามีดเล่มไหนๆ ดูเหมือนว่ามันเองก็กำลังหนีไฟป่ามาเช่นกัน และการที่เรามาปรากฏตัวขวางหน้ามันทำให้มันโกรธและตกใจสุดขีด
มันกระทืบเท้าหน้าลงกับพื้นหิน ส่งเสียงขู่ในลำคอ พร้อมที่จะพุ่งเข้าใส่เราทุกเมื่อ ชิบหายแล้ว ไอ้อินพึมพำ เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นเต็มใบหน้า ในสถานการณ์คับขันเช่นนั้น สัญชาตญาณพรานของตาทำงานทันที แยกกัน ตาตะโกนบอกเพื่อน ล้อมมันไว้ อย่าให้มันตั้งหลักได้ สิ้นเสียงของตา ไอ้ทอกก็พุ่งเข้าใส่ไอ้ยอดที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที มันเร็วมาก แต่ไอ้ยอดก็ไวพอที่จะกระโดดหลบไปด้านข้างได้อย่างฉิวเฉียด เขี้ยวของมันเฉี่ยวชายกางเกงเขาไปนิดเดียว ตากับไอ้อินไม่รอช้า เราพุ่งเข้าทางด้านข้างของมันทันที ตาเงื้อมีดพร้าในมือ ฟันฉับเข้าไปที่สีข้างของมันอย่างเต็มแรง แต่หนังที่หนาและเหนียวราวกับเกราะของมันทำให้มีดเข้าไปได้ไม่ลึกนัก มันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด และหันขวับมาทางตา ตอนนี้มันเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ตาแล้ว ตาตั้งหลักเตรียมรับมือ แต่นั่นก็เป็นโอกาสให้อินกับยอดเข้าโจมตีจากอีกฟากหนึ่ง ไอ้อินใช้มีดแทงสวนเข้าไปที่แผงคอของมัน ส่วนไอ้ยอดก็ฟันเข้าที่ขาหลัง การต่อสู้เป็นไปอย่างชุลมุน เราสามคนผลัดกันเข้าล่อและโจมตี มันเหมือนกับการเต้นรำกับความตาย ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย แต่ด้วยทีมเวิร์กและความเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด เราก็สามารถสร้างบาดแผลให้มันได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในจังหวะที่มันหันมาทางตาอีกครั้ง ตาเห็นช่องว่างเพียงเสี้ยววินาที
ตาตัดสินใจทิ้งตัวลงกับพื้น แล้วใช้มีดพร้าแทงสวนขึ้นไปสุดแรงเกิด คมมีดพุ่งทะลุเข้าใต้คาง ผ่านเนื้อหนังอันอ่อนนุ่ม ทะลุขึ้นไปในโพรงปากของมัน ไอ้ถอกร้องเสียงหลงเป็นครั้งสุดท้าย มันสะบัดหัวอย่างรุนแรง จนร่างของตาปลิวไปกระแทกกับพื้น แต่มันก็เป็นเฮือกสุดท้ายของมันแล้ว ร่างมหึมาของมันโซซัดโซเซไปสองสามก้าวก่อนจะล้มโครมลงกับพื้นหินแน่นนิ่งไป ควันไฟจากไฟป่ายังคงลอยคละคลุ้งอยู่รอบตัว แต่การต่อสู้อันดุเดือดได้จบลงแล้ว เราสามคนยืนหอบหายใจ มองร่างไร้วิญญาณของหมูป่าที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา ด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไป ทั้งเหนื่อยล้า โล่งใจ และตื่นเต้น เราสามคนนั่งหมดแรงอยู่บนพื้นหิน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งผสมกับกลิ่นควันไฟ มองซากไอ้ถอกที่นอนแน่นนิ่งอยู่ตรงหน้า อะดรีนาลีนที่เคยพลุ่งพล่านเมื่อครู่ค่อยๆ ลดลง ความเหนื่อยล้า และอาการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ จากการต่อสู้เริ่มส่งผล แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้สึกเหลือเชื่อที่เราสามารถล้มเจ้าป่าตัวนี้ลงได้ มันใหญ่มาก ไอ้ยอดพูดขึ้นเป็นคนแรก เสียงยังสั่นไม่หาย ใหญ่ขนาดนี้ พวกเราสามคนไม่มีทางเอามันกลับหมู่บ้านได้แน่ ไออินพูด พลางเดินไปรอบๆซากหมูป่า มันเป็นความจริง หมูป่าตัวนี้ใหญ่มหึมา จนการแบกหามด้วยคนเพียงสามคนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ลำพังแค่จะพลิกตัวมันยังยาก ตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจ อิน เอ็งอยู่เฝ้าซากไว้ที่นี่ก่อน ระวังสัตว์อื่นจะมาลากไปกิน ข้ากับไอ้ยอดจะรีบกลับไปตามคนในหมู่บ้านมาช่วย แผนนี้ดีที่สุดแล้ว เราทิ้งเสบียงที่เหลือไว้ให้อิน ก่อนที่ตากับยอดจะรีบมุ่งหน้ากลับหมู่บ้านทันที เราต้องแข่งกับเวลา ก่อนที่ฟ้าจะมืด และก่อนที่สัตว์นักล่าอื่นๆ จะได้กลิ่นเลือด การเดินทางกลับหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เราเล่าเรื่องการต่อสู้กับไอ้ถอกให้กันฟังซ้ำไปซ้ำมา พอเราไปถึงหมู่บ้านแล้ว ป่าวประกาศข่าวนี้ออกไปเท่านั้นแหละ ชาวบ้านทั้งหนุ่มทั้งแก่ ต่างพากันแตกตื่น ไม่มีใครอยากจะเชื่อในตอนแรก แต่พอเห็นสภาพมอมแมม และร่องรอยการต่อสู้ของเรา ทุกคนก็เชื่อและพากันโห่ร้องด้วยความดีใจ ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านเกือบ 10 คน ต่างคว้าคานหาม เชือก และมีดดาบ เดินทางกลับเข้าป่าไปกับเราทันที เมื่อทุกคนไปถึงลานหิน และได้เห็นขนาดของไอ้ถอกด้วยตาตัวเอง ทุกคนต่างอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกัน มันใหญ่กว่าที่จินตนาการไว้มากนัก เราใช้เวลาอยู่นานกว่าจะช่วยกันใช้เชือกมัด และสอดคานหามเข้าไปใต้ตัวมันได้ การเดินทางกลับนั้นทุลักทุเลอย่างยิ่ง ด้วยน้ำหนักที่มหาศาล และเส้นทางในป่าที่ไม่ได้ราบเรียบ แต่ด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทุกคน ในที่สุดเราก็สามารถหามสมบัติจากพงไพรชิ้นนี้ กลับมาถึงหมู่บ้านได้สำเร็จในตอนเย็น คืนนั้นทั้งหมู่บ้านเหมือนมีงานเฉลิมฉลอง เราช่วยกันชำแหละหมูป่า แล้วแจกจ่ายเนื้อให้กับทุกครัวเรือนในหมู่บ้านอย่างทั่วถึง ไม่มีใครถูกลืม ทุกคนได้กินเนื้อหมูป่าฝีมือของพวกเราสามคน ควันไฟจากการย่างเนื้อลอยหอมฟุ้งไปทั่วหมู่บ้าน เสียงหัวเราะและเสียงพูดดังไปทั่ว พรานจันทร์หยุดเล่า หันมายิ้มให้หลานทั้งสอง นั่นเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ตาภูมิใจที่สุดเลยละหลานเอ๋ย มันไม่ได้เป็นแค่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่มันสอนให้ตารู้ว่า ไม่ว่าศัตรูจะยิ่งใหญ่ หรืออุปสรรคจะหนักหนาแค่ไหน แต่ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกัน ก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่สำเร็จ และที่สำคัญที่สุด ของที่หามาได้จากป่า ไม่ว่าล้ำค่าแค่ไหน ก็ไม่มีความสุขเท่ากับการได้แบ่งปันให้กับทุกคน
แก้วและกล้านั่งฟังตาของตนเล่าเรื่องด้วยดวงตาเป็นประกาย เรื่องราวการผจญภัย การหนีไฟป่า การต่อสู้กับหมูป่ายักษ์ และน้ำใจของคนในหมู่บ้าน ทำให้เด็กทั้งสองตื่นเต้นจนแทบนั่งไม่ติด โห ตาเก่งที่สุดเลย กล้าพูดขึ้นอย่างชื่นชม ตอนที่ตาแทงสวนเข้าไปใต้คางมัน ต้องสุดยอดมากแน่ๆ เลย แล้วมีดของตาคมขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วตากับเพื่อนเจ็บมากไหมจ๊ะ แก้วถามด้วยความเป็นห่วง แล้วป่าที่ถูกไฟไหม้ละจ๊ะ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม พรานจันทร์ยิ้ม พลางยกแขนที่มีรอยแผลเป็นจางๆ ให้หลานดู ก็มีแค่รอยถลอกกับรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นล่ะหลานเอ๋ย เทียบกับเนื้อหมูที่ได้กินกันทั้งหมู่บ้านแล้ว ถือว่าคุ้มเกินคุ้ม ส่วนเรื่องป่าไฟไหม้ ไม่นานพอฝนตกลงมา ต้นไม้ใบหญ้ามันก็กลับมาเขียวชอุ่มเหมือนเดิม ธรรมชาติเขารักษาตัวเองเก่งจะตายไป กองไฟเริ่มมอดลงแล้ว เหลือเพียงถ่านแดงๆ ที่ยังคงส่งไออุ่นออกมา ลมหนาวพัดมาอีกวูบหนึ่ง ทำให้เด็กทั้งสองขยับเข้ามาชิดตาของตนเองมากขึ้น เอาล่ะ ดึกมากแล้ว ได้เวลาเข้าบ้านไปนอนกันได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า พรานจันทร์พูด พลางใช้ไม้เขี่ยขี้เถ้ากลบถ่านที่ยังแดงอยู่ เด็กทั้งสองพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย แต่ในใจยังคงเต็มไปด้วยภาพการผจญภัยที่ตาเพิ่งเล่าจบไป คืนนี้พวกเขาคงจะเก็บเอาไปฝันถึงป่าแล้ง เปลวไฟ และหมูป่าตัวเขื่องอย่างแน่นอน ก่อนจะลุกขึ้น กล้าหันมาพูดกับตาของเขาว่า ตาจ๋า พรุ่งนี้เล่าให้ฟังอีกนะ พรานจันทร์หัวเราะเบาๆ แล้วลูบหัวหลานชาย ได้สิ เรื่องเล่าของตามีอีกเยอะแยะ จนเล่าทั้งปียังไม่หมดเลย ทั้งสามคนเดินกลับเข้ากระท่อมไป ทิ้งให้ความมืดและความเงียบสงบกลับมาเยือนอีกครั้ง เหลือเพียงกองไฟที่ค่อยๆ ดับมอดลง ใต้ท้องฟ้าที่ประดับด้วยดวงดาวนับล้าน และจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่สาดแสงนวลเป็นพยานในคำสัญญา ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ตอนต่อไปของเรื่องเล่ารอบกองไฟจะเป็นอย่างไรนั้น ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ